นะครับเย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่12 กันยายนนะครับ2568ขณะนี้เวลา 16:21 น.นะพบเจอนะครับ3รายนะครับ
น้ำลาย
เมื่อกี้เดินลุกไปแล้ว
ไปที่ไปโยกับพี่แม่สองแสนเนี่ย
ไป
โอ้ย
เอง
นี่ยังไม่ได้กินอาหารเลย
ตรงนี้มันเป็นพันกว่าคนนะฮะ
อันนั้นหมอว่าจะพูดของเทศโยนมาให้สัตว์ที่กระเด็กกูข้าวกระเด็กวันเนี้ย
ไปเราไอ้ เนี่ย ค่อยๆเก็บแล้วเอาไปไว้ตรงนู้นผมจะต้องให้มันเรียบร้อยตรงเนี้ย
ไม่เราไปนั่งตรงโน้นหรือวะทางพ้นข้างสีสีไป
ไม่ต้อง
นั่งตรงข้างหลังสี
เฮ้ยสังสีเข้าไม่ได้นะข้างในอ่ะ
ก็วางข้างหลังข้างขอบนั่นไง
เฮ้ยขอบไหนขอบข้างนอกเหรอ
ขอบสีเขียว
เฮ้ยขอบข้างในนะ เมาไหมเนี่ย
แดกเลยค่ะเมาเลยเช้ากินข้าวยังไม่แดก
ใครบอกว่าคนเล่นร่อนแถวนี้ไม่มีตังค์นะ
โอ้ยนั่งไป
ช้างก็มาช้างก็มาขาวก็มา มีน้ำสีต่างหากนี่
แต่ไม่ทันให้อยู่อีกง่ายเลยบอก
ไง เฟี้ยวป่ะคนนี้
ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้เย็ดผีเลยอย่าไปคิดลึกโอ้ย
นี่ เขาเดินมาบอกผม
ใครบอก พระเจ้าก็เป็นผัวอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
แค่ตะกี้จริงว่าเป็นแฟนเลย
แล้วคืนนี้ขายของว่ะ
ขาย
คืนนี้ขายของว่ะ
ไม่ขายเลยเข้าไปอีก
โอ้โหของกินเต็มเลยว่ะ
จะซื้อให้หมดแล้วเหลือแต่เกงขนมข้าวสารนั่งของมาลูกตัดแล้วรู้ได้แล้วว่าลูกหลวงพ่อของตัวเองเป็นอาหารน่ะ
มีด เก็บไปยัง
ไม่มีเหลือทิ้งหมดแล้วแกรถแล้วแกห้อง
เอา แล้วมีดแหลมๆอ่ะ
ทิ้งหมดแล้ว
เอา เป็นไปได้ไงวะ
อะไรแบบเนี้ยตำรวจลงแล้วมันมานั่งเล่น
พบเจอนะ3รายนะตอนนี้กำลัง โอ้โห
นั่งขายของ
กำลังเก็บ ข้าวของนะครับนี่ครับมองดูนะครับว่ามันสวยงามหรือเปล่า ถามว่าทำไมต้องกวดขันนะครับอย่างที่เคยบอกกันไว้ทุกๆครั้งนะครับ นักเที่ยวครับจะเดินผ่านตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็มัน
มาหัว
ข้ามมานี่ปุ๊บตรงนี้
มา
เพื่อที่จะไปถนนข้าวสารทางนู้น เราก็เลย
อาบน้ำอาบ
คนละครึ่งทางนะครับก็เลยพูดกันไว้ มีวันนี้ทำไมมันนั่งกินตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนใคร
กินอะไรนั่นบอกอะไรไปนู่นนั่งนี่
มีใครจ้างมาวะเนี่ยวันนี้ เอ้ยเอ็งก็รู้ว่าเอ็งมาอย่างนี้
แต่ว่านั่งรอผู้หญิงยืมเงินเราทะเลอะไรหาไม่คิดได้แล้วกันเนี่ยอยู่กับช้างไงตามพ่อไป
จักรยานไปไหน จักรยานไปไหนอ่ะ
ไปเอาเงินประตูน้ำเดียวหาพ่อ
นะครับตอนนี้กำลังเก็บสัมภาระนะครับแจ้งผู้บัญชาเพื่อทราบนะครับ โดยรวมนะจุดตรงนี้นะโอ้โหขยะบานเลยนะ อะไรวะเนี่ย นี่ครับ วันนี้เละนะครับอย่างเละเลยนะครับ อย่างที่เคยบอกกันไว้ในการลงพื้นที่ตรวจแต่ละครั้งแต่ละจุดนะภาพนิ่งจะมีวันที่และเวลานะครับ โดยรวมนะครับเดี๋ยวกำลังผลักดันนะครับออกนอกพื้นที่นะครับแจ้งผู้บัญชาเพื่อทราบครับกวดขัน3รายนะครับเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ นะครับต่อมานะครับสายตรวจเทศกิจชุด251นะครับก็ว4ตรวจถึงจุดอนุสาวรีย์ช้างสี่เศียรนะครับ อย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับในการลงพื้นที่ตรวจแต่ละครั้งแต่ละจุดนะภาพนิ่งจะมีวันที่และเวลานะครับ เย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่ 12 กันยายนนะครับ2568ขณะนี้เวลา 16:41 น.นะครับภาพจริงนะครับ ภาพจริงนะครับกวดขันจริงนะครับเทศกิจพระนครนะครับ เราตรวจกันจริงๆนะครับ เบื้องต้นนะครับแจ้งผู้บัญชานะครับจากการ เดินขึ้นมาสำรวจด้านบนฝั่งด้านหน้าของอนุสาวรีย์ช้างสี่เศียรนะครับจากการดูด้วยสายตานะครับไม่พบเจอนะบุคคลเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านฝ่าฝืนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินอ้อม ไปบริเวณด้านหลังนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่วนบริเวณด้านหลังครับจากการดูด้วยแบบสายตานะครับไม่พบเจอนะบุคคลเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านฝ่าฝืนนะครับขึ้นมาอาศัยหลับนอนอยู่บริเวณด้านบนนะครับ วันนี้ครับมีนักท่องเที่ยวนั่ง อยู่ตรงนี้นะครับ สรุปนะครับแจ้งผู้บัญชานะครับ เย็นวันที่ 12นะครับกันยายน 2568นะครับสายตรวจเทศกิจชุด251นะครับก็ว4ตรวจ จุดบริเวณ อนุสาวรีย์ช้างสี่เศียรนะครับจากการเดินสำรวจตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะครับไม่พบเจอนะครับบุคคลเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านฝ่าฝืนนะครับเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ ครับต่อมานะครับสายตรวจเทศกิจชุด251นะครับก็ว4ตรวจเดินถึง จุดบาทปีทางเดินนะครับหน้า กองสลากเก่านะครับ ยาวไปถึงหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ มาสาย โอ้โห ฝนไม่จะตกไง <laughs> นะครับเย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่12นะครับกยนะครับ2568นะครับขณะนี้เวลา 17:02 น.นะครับภาพจริงนะครับ อย่างที่เคยบอกกันไว้นะในการลงพื้นที่ตรวจแต่ละครั้งแต่ละจุดนะภาพนิ่งจะมีวันที่และเวลานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินเท้า ผ่านจุดบาทวิถีทางเดินนะครับ หน้ากองสลากเก่ากำลังเดินผ่านนะครับแต่ตอนนี้มาเจอครับพบเจอนะครับ เสือ จี้ติดตูดอีกแล้ว แอบก่อนเก็บเลยครับ แฟนไปไหนอ่ะ แหมแฟนเราแฟนเยอะ วันนี้ไม่เมาเพราะว่าวันนี้ไม่เมาคุยรู้เรื่อง โอเคเก็บเดี๋ยวผมมาถ่าย พบเจอ2ลายนะครับกวดขัน2ลาย ตอนนี้เรากำลังเดินเท้านะครับเดินเท้ามา ผ่าน หน้าหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานครครับ อันนี้สแกนป่ะ แล้วเขายังไงมันต้องไปคืนป่ะ แสดงว่า หัวไบค์ จะมานั่งแบกทำไมเนี่ย พักเหนื่อยลุง โอ้เนี่ยนะครับ ผมเจอ จักรยานยนต์นะครับจอดบนบาทวิถี1ลายนะครับ
ฮะ อ๋อใช่ครับรับรอรับลูกพอดี
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปปรับก่อนครับ
โอ้พี่แป๊บเดียว
คุณก็รู้ว่าบนบาทวิถีมัน
ไม่ลูกลงมาแล้วโทษทีไม่เมื่อกี้ผม
เข้าใจพี่ฟังผมนะถ้าพี่เป็นผมพี่ทำไง
ครับ ใช่พี่ผมลงเลยโทษทีครับ
นั่นแหละ
พี่โทษทีครับ
ก็ใจเขาใจเรา
โอเคพี่ครับโทษทีครับโทษทีพี่
พี่ไม่ปรับหรอกน้องแต่พี่บอก
โทษทีพี่โทษทีพี่
เรียนสตรีวิทย์เหรอ
ใช่เราลูกสาวเดียวไม่ได้เสีย โทษทีพี่เดี๋ยวผมลงเลย
แสดงว่าเก่ง เรียนเก่งอยู่สตรีวิทย์ ครับครับ สรุปนะครับจุดบาทวิถีทางเดินนะครับหน้ากองสลากเก่ายาวไปถึงหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานครนะครับจากการเดินเท้าตรวจสอบนะครับพบเจอนะครับ บุคคลเร่ร่อนฝ่าฝืน2รายนะครับจักรยานยนต์จอดบนบาทวิถี1รายนะครับเบื้องต้นได้ทำการผลักดันออกนอกพื้นที่นะครับเป็นการทั่วไปปกติครับ นะครับเย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่ 12 กยนะครับ2568นะครับขณะนี้เวลา 17:16 น.นะครับสายตรวจเทศกิจชุด251นะครับกว4จุดบริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับบาทวิถีทางเดินนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ปากซอยตอกสาเกนะครับ อย่างที่เคยบอกกันไว้ครับในการลงพื้นที่ตรวจแต่ละครั้งแต่ละจุดนะภาพนิ่งจะมีวันที่และเวลานะครับ ขณะนี้นะครับเวลา 17:17 น.นะครับ เย็นของวันที่ 12 กันยายน 2568นะภาพจริงนะครับเบื้องต้นนะครับ แจ้งผู้บังคับบัญชานะครับจากการดูด้วยระดับสายตานะครับ จุดบริเวณตรงนี้นะครับไม่พบเจอนะครับบุคคลเร่ร่อนหรือบุคคลไร้บ้านฝ่าฝืนนะครับและประชาชนนำข้าวกล่อง มาแจกนะครับ ไม่พบเจอนะครับไม่พบเจอ เหตุการณ์โดยรวมเย็นวันนี้เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ มืดวันนี้นะครับสายตรวจเทศกิจชุด2510 2511นะครับก็ว4จุด บริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ หน้าตอกสาเกนะครับ บาทวิถีเลียบคลองคูเมืองเดิมนะครับเบื้องต้นนะครับแจ้งผู้บัญชานะครับในพื้นที่เขตพระนครนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงเวลา 18.26 น.นะครับ ฝนตกแล้วนะครับฝนตกนะครับฝนตก ระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สังเกตจากน้ำนะครับ โดยรวมนะจุดตรงนี้นะครับ มองดูด้วยสายตานะไม่พบเจอนะครับประชาชนฝ่าฝืนนำข้าวกล่องมาแจกนะครับเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ นะครับมืดนี้นะครับสายตรวจเทศกิจชุด2510 2511นะครับก็ยังว4จุดบริเวณ ปากซอยตอกสาเกนะครับข้างโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับมืดนี้นะครับจากการดูด้วยสายตานะครับแจ้งผู้บัญชาเพื่อทราบนะครับไม่พบเจอนะประชาชนฝ่าฝืนนำข้าวกล่องมาแจกนะภาพจริงนะครับ โดยรวมนะเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับแจ้งผู้บัญชาเพื่อทราบครับ